เดี๋ยวเพื่อนเนี่ยกูอยู่หน้าวัดแล้วเนี่ยเขาแห่นาคกันไปแล้ว มึงรีบตามเข้ามาเลยเนี่ยกูอยู่ข้างแก๊ปเนี่ยไอ้เหี้ยแก๊ปเขาใส่ผ้าอะไรวะนี่ผ้าอะไรวะเนี่ย
เหี้ยจะมา นี่จะมา
เดี๋ยวแป๊บนึงกูใส่แว่นมาสองพระกูใส่แว่นมาสองพระเขาด้วยเนี่ยหลวงปู่อะไรสักอย่างหลวงปู่เลยหลวงปู่เยี่ยมชูนิ้วเอ้ยชูนิ้วเยี่ยมด้วยเว้ยข้างขวาข้างซ้ายเย็ดแค่ที่ปล่อยไหมพระเนี่ยพี่
ใส่มันมาสองตา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ย รอแป๊บรอแป๊บเพื่อน
ไปกันต่อช่วงนี้
มึงกด
ไอ้เหี้ยท่าเต้นฮาวอ่ะ
พานางรำทุกท่านไปไหว้น้ำข้ามคลองให้เร็ว
มึงกดท่าไหนวะมึงกดท่าไหนวะ
ไอ้ค่ะ
เจอ
ซ้ายมือซ้ายมือ
เฮ้ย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 
เจอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ท่า
เจอ
เฮ้ยเฮ้ย
เต้นด้วย
เจอท่าเสียบปลั๊กก่อนไอ้สัตว์
เอาใส่ไปใส่ไป
เฮ้ย
ทะยุทะยุทะยุ
เจ้า
เฮ้ยน้องแว่นสองคนนั่นน่ะกูว่าได้เว้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู test กูลองเข้าไปลองเข้าลองเข้าไปลองเข้าไป
น้องอยู่ฝั่งขนนและบ้านพี่อยู่ฝั่งคดี
เอ้ย step step เสียบปลั๊กก่อน
หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเล่นกันทุกทีถึงมามาสีขามลองรักกัน
ว้าว
ไอ้เหี้ย
รักกัน
เขาจะแห่กัน
ท่านี้ไอ้เหี้ย
ฝั่งขนนไก่พ้นพี่ก็ไฟฝันละพี่จะว่าย
เฮ้ย นาคอยู่ไหนวะ
ไอ้ดู
น้ำไปอาบ
นาคอยู่ไหนวะ
ดูท่านี้ดิ
หัวใจทุกคืนทุกวัน
นี่
ขอให้รักมัน
ไอ้นาคเนี่ย
เดี๋ยวกูลองเปลี่ยนท่า
ผูกพันรักกันด้วยใจเออมา
นี่ไงนาคเนี่ยเนี่ย เนี่ยนาคแล้ว
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เอานาค
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
นี่ไงนาคเลย
นาคว่านาคใส่นาคใส่จีวรไปแล้วอ่ะ
ท่าดาว
เอ้
ถ้าว่ายน้ำยามเช้าเรียบร้อยเรียบร้อย
ย เอ้ย
เฮ้ย
ปักมาปวดเหรอวันนี้
โอ้
เอ้ยก๊อตอยู่ไหนวะไปมั่วกับไปมั่วกับพระเหรอ
ไปเถอะ
ไม่อันนี้พระอันนี้นาคนี่นี่
ละพี่ทนละพี่ทนละไว้
ไหนวะ
นาคเนี่ย
น้ำข้ามคลอง
อ๋อเนี่ย
คลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันปากกุรา
ไอ้นาคไอ้โคหัว
เหมือนมามั่วงานอ่ะเพื่อน
พี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้
มึงเอาท่าไหนวะ
เต้นฮาวอ่ะ
ความใจได้ความหวังดี
เฮ้ยมึงท่าไหนวะเพื่อน
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
ท่าล่าสุดเลย
บ้านพี่อยู่ฝั่งขนี
ไอ้เหี้ยท่าบนนี้วะ
แม่ถ้าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักทีฮึมามาสี
โอเค
ไอ้ท่าไอ้เนี่ย
ขามของรักกันรักกัน
หลวงพี่เอาหลวงพี่ก็เอาด้วยว่ะเอ้ยหลวงหลวงพี่เต้นได้เหรอวะ
ท่าเจ็ด
หลวงพี่
เออได้ด้วยเหรอวะ
หลวงพี่ ซี เอฟบีโอ
ไปไป
เฮ้ยอ่ะ
เค เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย
ทำท่าเจ็ดดิ ท่าเจ็ดดิ
ก๊อตก๊อตมึงอ่านเสื้อหลวงพี่ดิก๊อตอ่านเสื้อหลวงพี่ดิหัวก็ล้นอโลนอโลนได้ไงเฮีย
เออ <laughs> ไม่ใช่หลวงพี่อันนี้นาคอันนี้นาค
เฮ้ย
เมียน้อยฝั่งขนนและเมียหลวง
โอ้โห
เฮ้ยมีท่าอะไรเจ๋งๆวะแป๊บนึง
อยู่ฝั่งคนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันตบกันทุกที
ท่าที่ติดสุดแล้วเนี่ยเนี่ยท่าเนี่ย
ถึงมามาตีขามของรัก
ท่าเนี่ย
เออกูว่ากูว่าท่า
กันรักกัน
ถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไก่พอเลยพี่ก็ไฟฝันละพี่จะว่ายน้ำ
นี้แม่งได้สุดแล้วว่ะ เอ้ย มันจะครบสาม
นี่ท่าเนี่ย
ไปอาบหัวใจทุกคืนทุกวัน
รอบเมื่อไหร่วะ แล้วนาคได้เข้าโบสถ์กี่โมง
ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจเอวมาเฮ้ย
โอ้ย ไม่รู้อ่ะ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พระแม่งงูด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วนำขบวนเลยเหรอวะ
พระลอยด้วย
ไอ้ไอ้
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงมีอะไรกินบ้างเอ้ยก๊อตมีก๊อตมีแก้วน้ำด้วยกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนนะเพื่อน
เชื่อเชื่อ
ก็แดกน้ำก่อนนะ
แกเล่าบอกแกเล่า
โอเค มีกระติกกันว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
งานบวช
เฮ้ย
งาน
พี่ทนละ
เฮ้ยดูนี่ดิ
เฮ้ยเอาไปไหน
พี่ทนละไว้น้ำข้ามคลอง
อ้าว
โอเค
คลองข้ามคลองข้าม
เอ้ย
นำเลยเว้ย
คลองที่กว้างห่างใจรักมันป คุณหาพี่ไว้นำมา
ท่าเต้นฮาวะ
ใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นนะบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้แม่ถ้าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักทีคือมามาสิขามของรักกันรักกัน
นี่ท่าคนไทยเนี่ย ไอ้เศรษฐีดูไบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ดูไบมามามาไงมามาไงเนี่ยไอ้เหี้ยดูไบ
โอ้โห เฮ้ย ไป โยโย
แม่ง
เหี้ยดูไบมาไงเนี่ย
ได้ว่ะเพลงได้ว่ะเหี้ย กูว่าแม่งอยู่โหมดนี้ได้เป็นชั่วโมงแน่ไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยมีสองวงมีสองวง
ฮะ
มีสองวงสองวง
อาบน้ำกายอยู่แต่ท้องนา
เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยดูท่าดิเฮ้ยดูท่าดิ
บอกบอกมี ก็จะไปคาเฟ่
ดูท่าดิ
มึงอยู่ไหนก่อน
ล้ำ
อยู่สวยๆ
ฮะ
นี่ไง
ลงเฟ
ท่าอะไรวะ
ไอ้เหี้ยดูท่า
ซจอเฟ
ท่าไหนวะ
ไอ้มันก็
ดูสาวนี่ดิ
กดท่าไหน
กูก็เอาได้เบ
หลังจะหักแล้วสัตว์
ปิดปิดกระติกน้ำก่อน
แรงมากะหาเลาะใส่เบ
ดูหลังจะหักเลยเหี้ย
ยางสื่อ
เฮ้ยเหี้ยก็ท่านี้ได้ว่ะ
เจ้าไอ้คน
อันนี้ได้ว่ะ
ของก็ยากยังโลโซ
ชอบว่ะ โคตรได้
ผสมเจ้ากับกาบคนไทย
เออขอ
วาสนา
ขอ
ไอ้เหี้ยโอเค
แป๊บนึง
ก็คงสิบ่ได้กอดอา
ขอไปปักด้วยน้อง
หา
ย มีแค่ใจ
ไอ้เหี้ยหารถไถเหรอ
จากไผทางใด สิเอา ไอ้สิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของ
ไอ้เหี้ยท่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย
รู้สุดแต่เขากับเขาข้างทางดีแน่กับพายาตลาดนัดวันเสาร์ไอ้กี่ลบห้ามูลขอแม่
ฮานี่หว่าฮาหลังจากหักเลยเหี้ยดูดิ
เดี๋ยวมี
ให้
มีได้อะไรอีกวะแป๊บนึง
ที่มีพร้อม
นี่ไงฮะเนี่ย
เฮ้ยเท่ก็
อยากได้อยากก็จังไปสั่ง
จัด
ท่าเนี่ยหลังจากหักเลย
สู่ อายาแต่เจ้าสิบ่รักบางผู้ชายบ้านบ้า
ปั๊บ เฮีย
เหี้ยรถแห่ใครเขาคิดวะเนี่ย
โคตรได้แม่ง
ใครเอาวัวมาเต้นวะเนี่ย
มันจะมีมีมันจะมีแมปแบบนี้เกิดขึ้นเยอะเว้ย มันมีแมปปั่นๆอย่างนี้เยอะ
เต้นเต้นท่าเนี้ย
น่าน่าช่วยน่าช่วยเต้มาไอ้เหี้ยไม่น่าจะมัน
เนี่ยเต้นเต้นท่าเนี้ยดูดิ หลังจะหักเลยเหี้ย
ในขบวนครบสามรอบแล้วเหรอ
หลังเราเต้นท่า
วนครบสามรอบยังวะ
ยังยังยัง
เอ้ย
ไอ้มึงเจ้าวาดเดี๋ยวไอ้เหี้ยเจ้าวาด
ไอ้เหี้ยเจ้าวาดหยบหยบเต้นอยู่คนเดียวเหี้ย หยบเต้นไอ้เหี้ยหยบเต้นเดี๋ยวโยมเห็นไอ้สัตว์ หลวงพี่หลวงพี่ผมเอาด้วยพี่
เจ้าวาดเจ้าวาด
หลวงพี่ผมเป็นหมาปักหมาวัด
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมาในทีมมา
ถ้าติด ไอ้เหี้ยถ้าติดถ้าติดเจ้าวาดหาว
เอ้ย เอาเดี๋ยวหลวงพี่เดี๋ยว ไอ้เหี้ยหลวงพี่ท่าแม่งโคตรได้เลย หลวงพี่ระวังโยมเห็นหลวงพี่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว โอ้ไม่ได้แต่ขนาดนี้นะไอ้เหี้ย เฮ้ยจริงๆมันมีชุดนาคด้วยมันมีมันมีบางคนแต่งเป็นนาคแล้วไปยืนข้างบนอ่ะแล้วก็มีพระอยู่ข้างล่างแล้วก็คนเต้นไอ้เหี้ย ได้แต่ว่าหมดหมดนี้ไม่มีคนแต่งนาคไง
หัวใจที่พี่พร้อมให้เจ้า
อันนี้อันนี้นี่ไอ้นาคเนี่ยเห็นไหม
อยากจะจังมาสร้างสู่เอา
นี่ ลำท่านี่
ฮะ
ท่า เจ เอสเจ
อยากแต่เจ้า
เอส เจ เอส เจ เอส
สิบ่ฮักกับผู้ชายบ้านบ้า
J S จำหนึ่ง J
น
J
อายานแต่
ไอ้เหี้ยไหนวะ
เจ้า
ใช่
J S
สิบ่ฮักกับผู้ชา
เนี่ย
เออ เจ เอส เนี่ย
ย บ้านบ้า
ไอ้เหี้ย โคตรปั่นเลยเหี้ย
น
หลังจากหักเลย
เอ้ย ก็เออก็มึงยืนว่าอะไรมุมกำลังสวยมุมกำลังสวยมึงยืนว่าอะไรมึงยืนว่าเดี๋ยวกูอัดวิดีโอไว้ก่อนกูอัดวิดีโออยู่ ยืนไว้ยืนยืนให้ยืนให้ละ เอ้ย ยืนค้างไว้ยืนค้างไว้เหี้ย โอเคขบวนเริ่มเดินแล้วก็เดินขึ้นมาเลยขบวนเริ่มเดินแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนท่าก่อน ใครเคยเล่นแบบนี้บ้างครับผมเดี๋ยวเข้ามาแจมกันได้แบบนี้เอ้ยแบบนี้คนเข้าเยอะนะมันน่าจะเป็นแบบใหม่เพราะว่ามันกำลังไวรัลอยู่ตอนนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนท่าแป๊บนี้
ลาก่อนสามไว้ผู้ภาษาเคยอย่าหลอก
อ่าเอ้ยเหี้ยท่าเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้
กันเลย
กระดึบกระดึบ
ลวง
ถ้าจิ้มไม่เคยรักพี่พี่รักจิ้มหมดหัวใจอะรักจิ้มและเจ็บทุกทีที่ทำมากี่ปีจิ้มเป็นอย่างนี้
แจ็คอะมันเออแจ็ค แจ็คพอตว่าวะแจ็คพอตลงอยู่อยู่ใต้ เจเอส อะ
แจ็คพอตแจ็คพอต
พี่ก็ไม่ไหว
แจ็คพอตอยู่ใต้ เจ เอส
ให้ผ่อนไอโฟนให้โอนค่าเทอม
เจอป่ะ
ตอนนี้หากัน
อย่าหลอกเดิมเดิมไม่เคยจะเฟิร์ม
ไม่มีว่ะ
ไอ้เหี้ย
รัก
ไม่มี
ไม่มีได้ไง
ใคร
ไม่มี
อยู่มันเจ
ต้องความต้องใจน่าดูยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งอาแต่ตอนตัดใจพี่เอาจดหมายยัดซองส่งจริงเขียนจดหมายลาจิมแจ้งต้องตัวจมจม
เอสมันอยู่ใต้ เจ เอสน่าไม่รู้เหมือนอยู่เหมือนกันหรือเปล่าของเรา เอ้ย
เฮ้ย
จริงก็จม
ไอ้เหี้ยท่านี่แบบว่า
ไอ้เหี้ย
เหลือแต่
เดี๋ยวเปลี่ยน
ท่า
ตัวกับ
ก่อนเดี๋ยวถือ
เหี้ยอะไรเนี่ย
รอยยิ้มจิ้มไม่เคยให้จัวจอยต้องจบจริงจริงแจ้งเจ็บเธอจากจิ้มจิ้มจ้าจะจริงอยากจะจบ
แก้วบ้างดิ
ไอ้เหี้ยท่าเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยได้ได้ชวนไอ้เต้มาเต้นที่ไหนสัตว์
เอหวานเอหวานเออ
จิมขับหาผัวให้มัวลงทางอุตส่าห์จริงจังจิ้มยังจะคอยเลี้ยว
เอหวานเอหวาน เฮ้ย ลำ
ฮะ
ลมให้พี่ได้แต่แค่เงา
เราทำมาทำโมหวานเราไม่เต้นดีกว่าไหว้
ให้เขาทั้งกอด
จริงเหรอ
พระไหว้พระ
ทั้งทรงน้องจิ้มที่เคารพพี่คงไม่คบ
นี่ไง
มึงเอามึงยืนนิ่งๆยังไงวะ
ให้จิ้ม แหกตา
ไหว้พระไหว้พระ นี่ไงยืนไหว้ไงล่างสุดเลย ยืนไหว้
เฮ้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 
นี่โอเคเรามาเข้าวัดเข้าวากันลำ โอเคเราจะกราบสวัสดีคนดูก่อนนะ
สวัสดีคนดูทั้งสามคนด้วยนะผมใครเคยเล่นมีมนี้บ้างคอมเมนต์มากันหน่อยเดี๋ยวใคร
ขอกราบ
ใครกำลังแบบกำลังอยู่ใน Roblox ก็ลองเข้ามาโหมดนี้มาแจมกันได้นะผมสวัสดีคุณพีพีด้วยนะฮะ
เดี๋ยวขอกราบ กราบคนดูก่อนนะ โอเค
ท่าไหนวะเฮ้ย
สวัสดี ขอ
ท่าไหนวะ
เขียนจดหมาย
เต้น
มีมีท่ามีมีท่ากลับ
ขอเต้นแล้วกันนะ
ตัวจุ่มจุ่มจิ้มก็จอมแก่น
หนึ่งกลับสามเหรอวะ
เออ
เหลือแต่ตัวกับรอยยิ้ม
เยี่ยมีท่า
ขอเต้นก่อนนะ
จิ้มไม่เคยให้จวบจ้อยต้องจบจริง
มีท่าเดี๋ยวกูไหว้พระแป๊บนึง ไหว้ไหว้ไหว้พระแป๊บนึง
เอ้ยนี่ไงนี่ไง
จากจิ้ม
นี่ไง
ไหว้พระแป๊บ
จิ้มจ้าจะจริงอยากจะจ
ท่านนี่ เอ้ยนี่ไง
ไหว้ไหว้พระแป๊บ
บ
ปักไหว้พระเอ็ดเค
จิมขับหาทัวให้มัวลงทาง
เฟสป่ะเออ
อุตส่าห์จริงจังที่ยังจะคอยเลี้ยว
เดี๋ยวลองท่านี้ดินี่
แต่ว่าหลำแต่ว่าหลำ
ลม ให้พี่ได้แต่แค่เงา
ไหว้พระจริงเหรอวะเรา
ให้เขาทั้งกอดทั้งซบน้องจิ้มที่
เนี่ย
เฮ้
เคารพพี่คงไม่คบให้จิ้ม
เดี๋ยวกู
ไหว้พระจริงเหรอเนี่ยเราถือเหล้ากันอยู่เลยเนี่ยเราไหว้พระเพื่ออะไรเนี่ย
แหกตา น้องจิ้มที่เคารพพี่คงไม่จบจริง แล้ว
เพื่ออะไรเนี่ย
นำขบวนก่อนนำขบวนมาทางนี้ก่อน
แม่แก้วตา
เหี้ยพระไม่โกนหัวก็มีเหรอวะ
ไหนวะ
นี่
พาไม่โกนหัวอยู่ไหนวะ
น่ามีแบบเป็นแต่งแต่งแต่งผ้าแต่ว่าแบบผมเซ็ตอะแล้วก็มีเนี่ยเนี่ยโคตร fierce เลย
อ่านี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
ฮะ
เฮ้ย
มึงอยู่ไหนอะ
ไอ้ด็อกเตอร์
มึงอยู่ไหน
นี่ไง อยู่กลางกลางวงเลย เนี่ยเห็นด็อกเตอร์ปะ
เฮ้ย
ชื่อมันมันชื่ออะไรตัวตัวเนี้ย
ไอ้กูไอ้ที่อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมชื่อเรื่องแล้วว่ะ มันไม่ใช่อะไรอ่ะ จำชื่อจำชื่อเรื่องไม่ได้
ชื่ออะไรวะ ไอ้เหี้ยเอามาไงเนี่ย
เดี๋ยวกูหาท่าเต้นหาท่าเต้นที่เหมาะกับเพลงหน่อยดิ เฮ้ยนี่เร็วไปจังหวะนี้ไม่ไรเร็วไป
เฮ้ยเพลงนี้ชอบชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้
เอ้ย
แม่แก้ม
เฮ้ยชีแม่ชี
เอ้ยได้ว่ะจังหวะนี้ กูชอบว่ะไอ้เหี้ย
ดูแม่ชี มาดูแม่ชีดิ
จังหวะแม่งได้
ไทยอเมริกา
ไปดูชี
เอ้ยไอ้นี่จังหวะนี้ได้เว้ยจังหวะนี้ตรงบีทอยู่ตรงจังหวะอยู่ เจ็ดเคกูสงสารคอปักแล้วแป๊บนึงเปลี่ยนท่าก่อน เฮ้ย
กูไปกูไปกูไปเปลี่ยนตัวละครได้ปะ
เอ้ยแบบไปแต่งมาเด็กเซตไอเกมนี้มันเอ่อแมตช์นี้มันมันไม่นั้น คือแบบตัวตัวละครมันไม่แหลก
โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนแป๊บนึง ได้บอ
ไปแต่งเป็นโซนอเมริกามาดีไหม แต่เราเอาปักเนี่ยปักดีแม่งไม่เหมือนใครดี
พี่ปัก <laughs> พี่ปักพี่ปัก ปักแหละ ปักหลุด
นะ
<laughs> ภาษาย้อนยุค
ท่าไหนแล้ววะท่าเบสิกเลย เอ้ย
ปักหลุดเลยแหละ ได้เหรอวะถ้าถ้ามันได้เราเอาเราเอาโกโจอันนี้ดิ
เอ้ย
ได้แน่นะ
ไหนว่ามึงอยู่เซตไหน
เดี๋ยวลองดูก่อนว่าว่าว่ามันขึ้นเซตไหมถ้ามันขึ้นเซตเอ้ยได้ว่ะเชี่ย
ไหนอยู่ไหนวะอยู่ไหน มอตัวละครสูงๆมาใช่ไหม
ไม่ไม่ตัวนี้มาตัวนี้มา อยู่เลยนะ เนี่ยนี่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 กูเองเนี่ย เดี๋ยวเราพาเต้นดิ
อยู่ไหนเอ้ย ไม่เดินมา
เป็นไง
อันนึงกูขอขอขึ้นเรือขึ้นขึ้นไปเป็นนาคแป๊บนึงดิ
เป็นไงเป็นไง
ขึ้นไปนั่งได้ปะวะเหี้ย ไม่ได้อ่ะ
จะสอนเป็น
มันกว่าจะวนครบสามรอบนานเหมือนกันนะเว้ยตอนเขาแบบแห่นาคจริงๆอ่ะนานอย่างงี้ปะวะ
เวลาดู เวลาดูกูเท่ปะอ๋ออย่างเงี้ยแหละ
อยู่ไหนวะ
บีบอยอ่ะ นี่ไงตัวนี้ไง ผมขาวเนี่ย
เอ้ยเห็นท่านี่ดิวะ
นี่นี่นี่
เอ้ย
นี่ท่าเขาเท่
เอ้ย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยท่าเหี้ยอะไรเนี่ย โคตรเกย์ ท่าโคตรเกย์
ไอ้เหี้ยท่านี่แบบท่าโคตรหาเรื่องคนเลยเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปกวนตีนคนหน่อยดิ
นี่นี่ นี่นี่ท่าง่อยท่าง่อย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยท่าง่อย
เต้นกวนสตีนคนมากเลยอยู่อย่างงี้ เอ้ย
นี่ท่าท่าท่าเดี๋ยว ดูท่านี้ท่านี้ ไอ้เหี้ยท่าโคตรเกย์
ไอ้เหี้ย
โคตรกวนตีน
เหมือนเด็กนอกอะ feel เด็กนอกเดี๋ยวกูเปลี่ยนแก้วก่อนเดี๋ยว อะไรวะกูถืออะไรไม่รู้ ถือกระติกน้ำแทนแล้วกัน
โยกไปโยกไปวัยรุ่นโยกไป
โคตรเฟี้ยวไอ้สัส
ตัวมันไม่โอเคว่ะ
เฮ้ยมันเพลงมันเยอะเหมือนกันด้วย
ขอเสียงชมรมบยานหัวบ้านโศกได้แล้ว
บทมันบทมันสร้างสรรค์ดีว่ะกูว่านะไอ้แพลตฟอร์มเนี้ย
Let's go
จะขอเธอเป็นแฟน
สาวผัวเผือเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆก็ต้องเกรงใจ
ได้บอ ได้บอน้อง
มาหลายปีพอมีอะไรคนที่บ้านรับใช้สามีเรื่อยมา
มาถึงวันนี้ขอมี
แม่งชื่อท่าล็อกแต่แม่งท่าไม่ล็อกไอ้เหี้ย
หน่อย ต้องเรียนกับลอยไปบางเถอะนะ
ชื่อท่าล็อกแต่ท่าแม่งไม่ล็อกเลย
มาเต้นนะให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวย
เฮ้ยแต่ว่า นาคเราไปไหนเนี่ย
ให้เงาใครทุกลุกขึ้นมากวนพูดละความมวนขอให้รวยรวย
แล้วนาคเราไปไหนเนี่ยแล้วแห่เนี่ยไม่มีนาคกันเนี่ย
พี่น้องบ้านโศกมีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวย
เอ้ยลำอยู่ไหนแล้วลำอยู่ไหนแล้ว
บ้านโอ้โห
เนี่ยอยู่อยู่บนรถอยู่บนรถ เกาะล้อเขาอยู่
ขอให้เจ้าภาพรวย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
รวย
นี่ต้องท่านี้ต้องท่านี้
ผู้สาวพอเพลอขอเสียงน้อยเร็ว
<laughs>
แบบนี้กูลงได้ยาวๆเลยไหมวะเนี่ย
ผู้สาวพอเพลอขอเสียงน้อยเร็วบ่ได้แลกเลวทำเลวอย่างไรแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเดินทางแม่ยา
ไม่ห้างไม่ห้าง
ท่ามันคืออะไรวะ
อย่าให้อย่าด่านินทาลูกไป
ไม่รู้อ่ะ
ก็มีสุขใจ
หมายถึงเวทีเหรอหรือว่าอะไร
แต่พอเถิดนะยังหักลูกกู
ไม่รู้อ่ะอันนี้
ตลอดเวลาเสียงแตกออกมาผ่อนคลายผ่อนคลาย
รู้แค่ว่ามันเป็นมันคือเพลงไม่ห้าง
เหตุงานหลายลายเมื่อยตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็กจังค่อยออกอากาศจึงบ่เผือนำกันมาเดิมมา มวน
เย้
เฮ้ยเหี้ยท่าเหี้ยอะไรเนี่ย นี่ท่านี้นี่
มีท่าไหนอีกบ้างวะไอ้เหี้ย
ท่าก็ตีนอ่ะ
พี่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 
ดูใบดูใบดูใบ
ผู้สาวหัวเหอ
อยู่ไหนวะ
ขอเสียงหน่อยเลย
นี่ไง นี่ก็เสียดูใบเนี่ย
ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเร็ว ทำเอวอยากได้อาเต้นหนา ให้มันสมใจต้องขออภัย
เหี้ยแม่ง
เด้อค่ะแม่ยา
ใครแม่งจะเฟี้ยวก็พักไว้สัตว์
อย่าให้นะดินทาลูกให้พอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกหัวตลอดเวลาเป็นใครขอมาผ่อนคลายผ่อนคลาย
ถ้าเต้นเยอะๆนะ ไม่ใช่เอาเอาอย่างเดียว
เหตุการณ์ในลายไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุดทันยกอ่อนจากเพชรตั้งไปออกอาการสุขเพื่อนำกันมาเด้อมามวนสนุกเพื่อนำกัน
กดปั่น นี่เต้นขาดีกว่า
มาเด้อ
ท่าเท่ปะวะ
มา มวน
นี่อะไรเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
เฮ้ยโอเคโอเคเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
เชื่อเออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยลำ
ฮะ
ลำมาดู ไอ้ตัวเนี้ย
เดี๋ยวมันอยู่ไหน
ไอ้เนี้ย ไอ้ผมขาวกูเนี่ยเห็นไหม
สำรวยไปน้องสำลีเอาสดสำลี
อยู่ไหนอยู่
ลำ
ไปที่
ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนเนี่ย
สำรวยสำลีขายหวยแต่สำรวย
อยู่หน้าหน้าหน้าตัวนี้นี่
อ๋อ
ข
นี่เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฟียสว่ะโคตรเฟี้ยวอะ
าย
เอาตัวเอาเอามือไว้ที่ที่ที่หำ
โอ้ ย ลูกพี่ชอบไป
เอามือมาไว้ที่หำไอ้เหี้ย
ชอบ เออ
นี่อะไรเนี่ย
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นนะบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้เอาบัวตะพันตรงกันแลอาบน้ำกันเห็นกันทุกที
เนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
มามาสีขับของรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งทางโน้นนะไก่โพนทุกออกไปฟันพี่จะว่ายน้ำไปในลำหัวใจเลยทุกคืนทุกวันก็ให้รักมันละผูกพันมารักกันด้วยใจ
อาจารย์เพีย
สวัสดีครับคนดูทั้งสามคนนะครับผม
วันนี้จะพามาแดนซ์ dancing dancing
โดนเน็ตหน้าโปรไฟล์ปักเลยนะครับผม ขอบคุณครับ
ทนพี่ทนพี่ทนไว้น้ำข้ามคลอง
นี่เราเรามาเต้นเขามีปัก
คลองข้ามคลองข้ามคลองทุกบ้างห่างไกลรักกับนางที่ว่าข้ามมาด้วย
ฟังฟังเสียงหล่อปะ
ฮะ
ความเต็มใจ
ครับเนี่ย
เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
ฟังฟังเสียงหล่อเปล่า ครับ
เสียงเพลงแม่งกลบหมดเลยว่ะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม่มาน้องเมตตาว่ายน้ำมาบ้างพี่สตรีมาลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
เสียงเพลงดัง ไอ้เหี้ยท่า basic อยู่ไหนแล้ววะ
อันแรกเปล่ามิสิกอะ
กล้วยตานีและปลายหวีเหี่ยวและน้ำไหลเชียวและปลายหวีหัก
เพลงอะไรวะเนี่ย
และหิววีไป
เอ้ย
และหิววีมา
หลวงพ่อไปไหนวะ
นี่เห็นหยกเห็นหยกหยกเต้นอยู่ไม่รู้
หลวงพ่อไปไหนละ
เครือใหญ่เว้ย
ไปไหนละ
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้เอาวัวตะพันตรงกันและอาบน้ำกันเห็นกันทุกที
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวหญิงหญิงใส่ชุดพระไอ้เหี้ยหญิงใส่ชุดพระ
ฮือมามาสีขับของรักกันรักกันเลยถึงน้องอยู่ฝั่งทางโน้นไก่โพนทุกไฟ
ใช่กูเห็นนานอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ฟัน
น้อง
พี่จะว่ายน้ำไปในละหมอบหัวใจเลยทุกคืนทุกวันนะขอให้รักมันแล้วผูกพันมารัก
เอาไม่โกนหัว
ขอดิ้นลงไปก่อน
กันด้วยใจ
ปั่นเพื่อนโคตรปั่น
เออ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 
ดิ้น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 
เออเออใช้เอวอย่าใช้ผุ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ท่าท่านี้เข้าอยู่ท่าท่านี้เข้าอยู่ เข้าจังหวะอยู่ได้ได้ ได้ได้ได้ยาวไปยาวไป
บางคนใช้พุงไหม
เอ้ย
ทนพี่ทนพี่ทนไว้น้ำข้ามคลอง
อ่าเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนท่าก่อนเปลี่ยนท่าตามจังหวะเฮ้ย
คลองข้ามคลองข้ามคลองทุกทางห่างไกล
ได้เหี้ยจังหวะนี้ได้
รักกับกุลาที่ว่าทำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
เออเปลี่ยน เปลี่ยนท่าให้แม่งเข้ากับจังหวะเพลงอ่ะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
เฮ้ยแต่ว่าเอ้ยก็ก็นาคอันนี้นาคจริงอันนี้นาคจริงดูข้างบน
แม่มาน้องเมตตาไว้น้ำมาบ้านพี่สักที
ดูข้างบนดิ นาคนาคตัว
มาลอง
ในในใน
เล็กมาก
ดูสิข้ามคลอง
แต่นาคยังไม่
เฮ้ยไอ้
แล้ว
โกนหัว
นักจริงว่ะ
กันลา
นาคยังไม่โกน
กั
นี่ไงนัก
หัวพี่
น
มึงขึ้นไปยังไง
บางคนก็ใช้เอวบางคนก็
กระโดดไงกระโดดขึ้นมา
ตัวเล็กกูโดดไม่ได้
ใช้พุง
ตัว ตัวตัวละครมึงเล็กไง
เออเสียดายไม่เป็นไรเดี๋ยวเต้นด้านล่าง ตัวละครตัวเล็กไป ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ นี่ก็นาคเหรอวะนาคแบบถักผมด้วย
เออ
สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยครับ
มอบให้คนน่ารักหน้าเวทีทุกท่านละกันช่วงนี้ครับผม
สวัสดีคนดูทั้งสี่คนนะครับผม
ชาดิ
ปาร์ตี้แห่นาคน่าจะแห่รอบโบสถ์กันทั้งคืนนะครับผม
ชอบท่านี้ว่ะ
นะใครใครไม่เคยเข้ามาลองเข้ามาดูนะครับผม map เป็น map แห่นาค
เหี้ยชอบท่านี้ว่ะ
search ได้ใน Roblox นะฮะ เอ้ย เดี๋ยวกูเปลี่ยนท่าก่อนดิ
เฮ้ยนั่งเฮ้ยนั่งสองคนนั่งสองคนวันนี้บวชสองคนอ่ะล้ำ
ท่านี้ ใช่ใช่ด้านล่างเออ ด้านล่างก็มีคนหนึ่ง
ใช่ใช่ เฮ้ยสามสามข้างหน้าเป็นคนด้วย
ผู้หญิงใส่ชุดนาคด้วยก็มี เขาไป
อ้าว
เขาไปหาซื้อกันมาเพื่อแบบเพื่อเพื่อ
เจอผู้หญิงคน
ไอ้ล้
จัดคอนเทนต์กัน
หนึ่ง
ำโทษว่ะล้ำ
อ่ะ
ใจผมไว้ไม่รู้
นักโทษ นักโทษมามา
ฮะ
อะไรเป็นเพราะอะไรทำไมเป็นงั้นก็ขอแค่เพียงได้มอง
มามาได้ไงวะเนี่ย เนี่ย นักโทษมาไงเนี่ย
เธอทุกวันทุก
ฮะ
อ๋อไม่ใช่โทษไอ้คือนักโทษเหมือนขี้เองไอ้เหี้ย
วันได้หรือเปล่า เพราะว่าเธอนั้นแล้วมาทำให้ใจฉันไว้เธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงกันรุนแรงอย่างนี้ขอร้องให้เธอช่วยหยุด
นี่ไง
เอ้ย
ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที
น่ารัก
ไอ้เหี้ย
เพราะว่าเธอนั้นแล้วมาทำให้ใจฉันไว้เธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงกันรุนแรงอย่างนี้ขอร้องให้เธอช่วยหยุด
ไอ้เหี้ยตำรวจก๊อต
ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที
น่ารัก ไอ้ตำรวจ เอ่อนี่มันความเรียบร้อยใช่ไหมไอ้เหี้ยตำรวจไอ้เหี้ยดูหมาดิ
ไอ้เหี้ย
ที่เจอมาก่อนทำใจ
ไอ้เหี้ยดูหมาดิ
ลองนี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจผมพังตลอด
เดี๋ยว
ฮะ
ตำรวจไม่เท่าไหร่นะหลำ มึงเอาร้านค้ามาเต้นด้วยเนี่ยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไก่ทอดหาดใหญ่เหรอวะเหี้ยไก่ไก่ทอดหาดใหญ่สูตรเจ้าเก่าเอ้ยชุดนี้เหมือนชุดน้องฟิล์มเลยน้องฟิล์มก็ใส่ชุดนี้
การการตลาด เหรอ
เออเอ้ยแต่ว่า
ไอ้เหี้ยเอามาขาย
บอกเขาดิว่า
เอามาขายในพันทิป
บอกเขาดิว่ากูอยากกินสั่งสั่งได้ปะ
เฮ้ยนอกสามสิบบาท นอกสามสิบบาทป่ะเห็นไหม
ฮะ
นอกสามสิบบาทเห็นไหมเนี่ยเขาขายเนี่ยสามสิบบาทเนี่ย
น้องสามสิบบาทจ้าลูกสามสิบบาทจ้าหนู ขอเดี๋ยวพิมพ์ก่อน ขอสองครับ เอ้ขอสองครับ โอเค
วันนี้จะบวชแล้วนะ
จัดไป
ต้องขอลากันก่อน
เอ
ลาไปห่มจีว
เฮ้ยเด็กแว้นเนี่ยเด็กแว้น
ร ไกลกันก่อนสามเดือน
นี่แหละของจริง อันนี้แหละของจริงไอ้เด็กแว้นของจริงเนี่ยเห็นไหม
บวชนี้ต้องห่างเคหา ต้องขอลาเพื่อนเพื่อน
เนี่ยใส่หมวกกันน็อกด้วยไอ้เนี่ย
ท่านี้มันได้จริง
ลาบอนข้างห่างเลือน
เอาแล้วใครเอาเอาเอาไดโนเสาร์มาที่ช่วยช่วยงานด้วยเนี่ย
จากแก้มใสไกลแฟน ถึงวันละต้องห่างนงคราแต่นั้นไม่นานมากเลยเนื้อแน่น
แห่นาคแห่นาค
ไอ้เหี้ยร้านไอ้สัตว์ร้านร้านไก่ทอดหาย
ถึงวันละที่นาห่างแฟน
ไก่ทอดย้ายไปขายแมปอื่นแล้วไอ้เหี้ย
ขอบวชแทนพระคุณมารดา วันนี้ต้องบวชเป็นทรง ให้น้องจงจำว่า
เวียนก็ย้ายแมปไหม
เอ
ขอให้ได้การดา
อ่ะไปไปไป
ไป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 
ออกพรรษาเจอกัน
วาร์ปวาร์ปวาร์ปก่อน